นี่พี่ดูอืม
อาจ้ะ
อุ้ยสวย
อือหือ
เฟิร์นกลัวชิบหายเลยกลัวเลยนะ
ไอ้อ้วน
ไหนบอกจักรแล้ดำ นี่จักรแล้ขาวบิทเทิลไว้
มันคนละขาวกันไอ้บ้า
อันนี้แป้งอันนี้แป้งไม่ใช่บิทเทิลไว้ไม่ใช่บิทเทิลไว้ ของเขาดีของเขาดี
เปิดตัวมาแบบว่าจะอึกกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา
คู่กัน channel
ทำไมเราพูดกันไม่เคยตรงพร้อมกันสักที
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอา
คู่กันเอาไปเลยนะ ไม่เคยตรงกันเลยอ่ะใจมันไม่ตรงกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสามนั่นแหละ
คู่กัน channel วันนี้จะไปช่วยตาบอลกับน้องก้อยปลูกต้นไม้ที่บ้านหลังใหม่ที่น้องๆเพิ่งซื้อนะ
ว่า
เออ
เขากลัวอย่างหนึ่ง
ว่า
ตัวเองปลูกต้นไม้จะรอดไหม
เฮ้ยต้นใหญ่รอดอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าให้เพาะจากเมล็ดนี่ก็ต้องลุ้นกันเอา
ต้องลุ้นกันเอา
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีต้นอะไรบ้างเห็นว่าซื้อมาประมาณสามรถสิบล้อ
เยอะไป แม่งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านก้อยกัน บ้านซาบอนด้วยไปค่ะ
นะครับเราตอนนี้เราอยู่กับเทพเจ้าซาแล้วครับผมวันนี้เราไปไหนกันเนี่ย
ไปเอาบันไดที่บ้านอาร์มครับพี่เดี๋ยวจะไปถอดม่านมาซัก
อ๋อม่าน
ที่บ้านใหม่แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะม่วง
อ่าประมาณสามรถสิบล้อ
ใช่ครับ ต้นไม้ก็ต้น หลายๆตันนะพี่ต้นใหญ่หลายตันมากเลย
แล้วคือไงขุดกันเองใช้มือขุด
ใช่ครับ
อ่าสุดยอดเลย
เสียมอยู่มีจอบอยู่
โอเคโอเค อ่ะไป
สวัสดีครับผม
นานจะบุกบ้านนี่ครั้งแรกแล้วที่มาบ้านน้องเนี่ยไม่เคยมาเลย
เมื่อคืนแห้งจัด
โอ้โห เมื่อคืนไม่เข้าไป
ปวดหัวอยู่เลย น้องมากิน
เอาเหรอ
เอาปะหน้ากะเพรากะเพราเนี่ย
เอาไปไว้ข้างบ้านเปล่า
มันตายเอ้ยมันยังไม่ตายต้องเอาเอาไปแช่น้ำ
เอาชุ่มน้ำชุ่มน้ำหน่อย
นั่นน่ะมันโน่นนอนอยู่นั่น
ไหนมันโนดอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะในกล่องอ่ะเขาอยากจับ
จับได้ไหม
พี่อ่านอยากจับ
กำลังจะลอกคราบพี่มันดุดุ
อ๋อเหรอ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันขดอยู่นี่
อ้วนอ่ะ
ตามเริ่มขุ่นแล้วมันจะลอกคราบ
ไหนอ่ะ
อ่าอ้วนตึ๊บเลยอ่ะดูดิ
ไอ้ข้างบนคืออะไรหิน
อืม
ชอบอยู่ในถ้ำอย่างนั้น
อืมสนใจมังกรไหมน่ะ
มันก่อน
เบียร์ตะก้อน
นี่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 นะคะ
เพราะว่า
อ้าว อันนี้มันเป็นหน้าหน้าเราเหรอ
อืม
หินมีมันคม
อ้าว แล้วแกเปิดบินอะไรเนี่ย
เปิดบินสบู่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ นี่ไม่น่าเชื่อว่า
ไม่น่าเชื่อว่า
หน้าตาอย่างนี้เป็นคนแบบรักธรรมชาติ
ต้นไม้จริงเหรอ
จริงพี่ข้างล่างจริงหมดเลย
ไม่คือส่วนตัวเนี่ยชอบปลูก
เออจริงเหรอ
ใช่
ชอบต้นไม้ชอบอะไรเป็นสีเขียว เอ่ออะไรที่เขียวๆนะ
ชอบ ใช่
มือเขาเย็นมือเขาเย็น
บางทีก็เอามาซอยซอยซอย
ไอ้
ผักชี
ผักชี
อ๋อ
เออหรือไม่ก็นั่งเด็ด อันนี้ผักกะเพรา
มันมีเมนูหนึ่งเว้ยที่พี่อยากทำให้อามกินมาก
อย่างเนี่ย
ผัดหอยลายไม่มีเปลือก
เออ
อุ้ย
เดี๋ยววันหลังจะทำมาให้กินวันนี้พี่อ่านไม่ได้บอกว่าจะมา
มา เอามา
ผัดหอยลายไม่ต้องแกะใช่ไหม
เออ
ใช่
ใช่
เอาแต่เนื้อ
เนี่ยเดี๋ยวมันพอโชงเชงชงเชงกันสามย่าเนี่ยเออ
ได้เลย
ตกลงวันนี้พี่อ่านก็เลยไม่ได้จับงูนะคะ
เอออดจับเลยกะว่าจะไปจับมันโน่น
เออใช่พี่ กลัวเลยจับแล้วมันฉกเลย
ใช่แต่มันไม่มีพิษไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรอาร์มก็จับไปพี่ดูก่อน
มันจะหงุดหงิดเวลามันจะเราจะลอกคราบ
เออ
อ๋
ตามันจะขุ่น
เหมือนนี่แหละเบียร์ดากอนอ่ะถ้าช่วงมันจะลอกคราบอ่ะมันจะแบบมันจะมีปฏิกิริยาคือหิวตลอดแล้วพอถ้าไม่ให้กินหรืออะไรเขาไปจับมันจะมองค้อนแบบ
อ แล้ว
อืมมองค้อน
แล้วมันต้องแช่น้ำไหม
มีพี่มีน้ำน้ำอยู่ในกรงเลย
แล้วทำไมไว้ตู้เล็กจัง
งูเป็นงี้พี่
ข้างนอกมันร้อน
งูยิ่งตัวใหญ่มันยิ่งเครียดมันชอบอยู่เล็กๆมันเป็นบอลกลมๆยิ่งเล็กยิ่งดี
อ๋อ อืม
จ่ายตังค่ะ
เฮ้ยพี่เลี้ยงด้วยเหรอไอ้ red red dragon อะไรเนี่ย
เบียร์ดากอน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้นะค
ใช่ไหมตาแดงใช่ไหม
มังกรมังกรเขาไง่
ะ นี อันนี้คือสบู่ นี่เราต้องเข้ามาโผล่ในนี้เลยเอาความเย็นจากข้างในนิดนึง
อ๋อเนี่ยตรงที่ เรดไอใช่ใช่
ฝากด้วยนะคะ ค่ะ
มารูปกันแต่อันนี้ตอนมันเล็กๆนะ
ใครอ่ะ
ตอนนี้มันโตแล้วเลยาเดี๋ยวให้ดูเลยา
อ๋อ
มังกรชื่อเลยา
อันนี้เรากำลังคุยเฟื่องเรื่อง exotic ครับผม
คุยเฟื่องคุยเฟื่อง
ใช่ใช่ใช่เออผมอยากเลี้ยงไงจะเอามาวางเนี้ยแมงมุมมั่งอะไร
เออ
ฮะ
มั่ง
เอาเวล่ะ
จริง
เฮ้ย มาถูกทางแล้วเรามาก็ถูกทางแล้ว
เดี๋ยวผมจะวางจะ
เป็นคนยังไงชอบ
จะเลี้ยงมดแมงแมงป่องเนี้ยแมงเท่
เออเท่
เดี๋ยวได้หารูปกัน
นะเอาไหมแมงป่องไหมแมงป่องเอาไหม
ไม่เอา
เอ้ารูปเลยาไปไหนหมดวะ
กลัวเหรอ
นี่พี่ดู อืม
อาจ้ะ
อุ้ย
มา ได้ได้
สวยอือหือเฟิร์นกลัวชิบหายเลย กลัวเลย กลัวกิ้งก่า
จริงเหรอเฮ้ยมันน่ารักมันเป็นกิ้งก่าพันธุ์เดียวในโลกที่เชื่องที่สุด
อ่า
ไม่กัดเลยาเลยา
กิ้งก่าไม่ได้ แมงมุมได้แมงมุม
อ่าจับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นู่นนู่นนู่น
เพราะว่าอัลฟาเสียงเงียบเขาไม่มีหงไม่มีเห่าเลย
หน้าแชมป์เลยเนี่ย
หมอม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 
เป็นหมาที่เอากล่องเสียงออกไปแล้ว
กล่องเสียงเอาไปแล้วหุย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 
มันไม่มีเองหรือว่าเอาออกเองไม่เห่าเลยเหรอ
มันไม่เห่า
อ้ากัดมุก
ทำไมมันไม่เหมือนเสือโคร่งเลยอ่ะไอเสือโคร่งนี่เห่าแบบเห่าจริงจังอ่ะ โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่เห่าไม่มีเสียง
เออไม่มีเสียงเลยอ่ะ
มีแค่แบบแฮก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 เฉยๆอะ
แค่นั้นเอง
เฮ้ยมันกัดนมฉัน
เออ <laughs> เอาฟ้าเอาฟ้ามาเลยเอาเลย
กี่กิโลเนี่ย
โอ้โห โอ้โห แหม แหมเหมือนเสือโคร่งเลยดื้อเลยกำลังดื้อเลย
ชอบเล่นกันไม่ใช่
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ห้าเดือน
ตามปุ๊บเลย เห็นของพี่เลยไหมในรูปที่ส่งให้ดูอ่ะ
อันนั้นมันห้าขวบ
คือมันกลายเป็นเป็นจัมโบ้ไปแล้ว
เนาะโอ้กัดเดี๋ยวแล้ว
เออ
ไม่มีเสียงเห่าเลยทำไมดีอย่างเงี้ยลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาฟ้ามานี่
เราจะเข้าไปนู่นเลยป่ะ
เลย
ไปเลยถ้างั้น
ไป
ไปไปเดี๋ยว
ปลูกต้นไม้ต่อ ไปปลูกต้นไม้
เอาคนรักกับค่าไปช่วยกันปลูกต้นไม้ วันนี้แห้งมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีครับเจอกันนะ
ไปฟ้าขึ้นรถเลยไปไปไป
จริงทำไม
ฟ้าขึ้นรถฟ้าขึ้นรถไปเร็วฟ้าขึ้นรถ
ไปป่ะฟ้า
มาเร็วมาเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยลูกแม่บ๊ายบาย
กูอยากจะพาพี่โค้งมาเล่นด้วยโค้งไปอยู่โคราชแล้ว
ครับสวัสดีครับ วิเทนครับ พร้อมมากเลยไหมครับเนี่ยน้องจะไปไหนน้องจะไปไหนก่อน ไปปลูกต้นไม้ครับนี่อุปกรณ์ปลูกต้นไม้น้อง นี่คืออุปกรณ์ปลูกต้นไม้ของน้องบิทเทิล
ไม่เหลือทุกวันนี้
โอ้ยดู
ไม่รู้ใครมาด้อมน้อมมองมองหน้าบริษัท OHANA เนี่ย
ไหน
นั่นน่ะดูดิ นั่นน่ะ เออ
ใครอ่ะ
เข้าบริษัทไปได้เฉย
บริษัทตัวเอง
เข้าบริษัทไม่ได้
ไม่น้องเขานอนอยู่ข้างบน
เออไม่ไม่ได้เอากุญแจมาไม่ได้เอากุญแจมา
ใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากนี้เราจะเข้าไปช่วยกันปลูกต้นไม้ที่
บ้านสบาย
บ้านซาบอนนี่เรามีนักปลูกมือหนึ่งมาแล้ว
พร้อมมากอ่ะเนาะ ใช่ไหมครับลูก
พร้อมมากพร้อมไหมครับ พร้อม
แม่ครับพร้อมพร้อม
น่าพร้อมแล้วครับ โอเคก็เดี๋ยวเราว้าไปที่บ้านใหม่ของซาบอนเลยไป ก็ต่อไปเป็นหน้าที่ใหม่นะ นะต้องดูแลนะตรงนี้นะ
คนดูแล
<laughs> คนดูแลคนสวนคนสวนเออ
อุปกรณ์อุปกรณ์เราเตรียมมาเองยังดีกว่าที่เราจ้างมาพันหนึ่ง
เฮ้ยดีว่ะ <laughs> ไอ้นั่นเหมือนไปสาซอยใดอ่ะ
จ้างมัน
แม่งถือมามีดไดย่าอันเดียว
มีดออโต้แล้วเข้าสนิมด้วยนะ
เออ ฟันต้นไม้ไม่หักอ่ะ
กรรไกรตัดหญ้าก็แบบกรรไกรพันปี ตัดแล้วหญ้างอเอาเอากรรไกรออกหญ้าคืนอย่างเงี้ย
หนึ่งพันบาท
ลำบากหาย
แม่นะถ้ารู้นี่เอาตังค์พันหนึ่งไปซื้อเครื่องนี้ก็ดีกว่านะ <laughs> ยังไงล่ะธรรมดาที่ไหนดูเอาลิควิดมาเติมไอ้นี่เลยเป็นไง เลื่อยยนต์เลื่อยยนต์ <laughs> อ่าไปไปตัดกิ่งผักติ้วแต่มันก็ทัดรัดว่ะเขาท่าไว้ตอนนี้อะไรอะไรมันก็ทันสมัยไปหมดเว้ยเอาเลยป่ะไหนซ้อมกันลองลองเสียบซ้อมกันก่อนนะเดี๋ยวพี่ถอยไปรอสักร้อยเมตรนะ <laughs> อ่ะลองดูของใหม่พี่ก็ไม่เคยใช้ด้วยเคยใช้แต่ไอแบบสตาร์ททีแขนแขนลอยไปเลย
ตอนผมไปเลื่อนนะพี่ที่ดูโมง
อ่า
คิดว่าตัวเองคือฆาตกร ไอ้อย่างมันโคตรน่ากลัว
<laughs> เจสันไง
น่ากลัวจังวะ
แล้วนี่คือไงแต่งแต่งมันเหรอ
ตัดออกเลยพี่
เอาตัดต้นออกเลย เจ็ด เชื่อคือมันก็คือไอ้นี่แหละไอ้ลูกลูกหมูธรรมดาแหละแล้วก็อันนี้มาใส่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่เสียงที่มันดังคือมันดังเฟืองกับโซ่ขบนี้
ใช่
เฮ้ย นี่มันสุกสิบสามนี่วะ เอาไงเอาไง เอาแล้วไง เฮ้ยระวังเข้าตานะ ระวังเข้าตา
มันต้องแนวไหนวะพี่
ต้องดูว่าโซ่ไปทางไหนแสดงว่า เอ่อเวลาตัดอ่ะมันจะโกยออกมาหาเรา
อ่าต้องอย่างนี้
เหมือนเดิม เหมือนเดิมมันเข้าหาเราเหมือนกัน นั่นไงหนักกว่าเดิมเลย เอออย่างนี้ก็ได้ เออเออเออ นั่นไงนั่นไง ขาดแล้วเดี๋ยวเพิ่งออก เดี๋ยวค่อยซอยก็ได้
เดี๋ยวก่อนค่อย
โอ้โหมันต้องเหมือนต้องซอยข้างบนลงก่อนเออต้องซอยบนลงก่อนเพราะว่ามันมันเหมือนมันเป็นอุ้ยเหี้ย
ซอยนะพี่นะ
เนี่ยมันเหมือนมันมัดกันเป็นพุ่มข้างบนน่ะ ก้อยระวังนะก้อย ระวังเข้าตา
เดี๋ยวเอาไหมหน่อยดิเป็นไงพี่อัน
<laughs> เป็นไง
แว่นตัดหญ้า
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม มากส้มโอ มากยมมากมี
แว่นตัดหญ้า
ไม่ใช่แว่นตัดไม้
เออแว่นตัดจริงโอ้โห
เห็นเห็นเห็น
ไม่เห็นได้ไงตัดไปเก๊กไปด้วยรอบเนี้ย ใส่แว่นจิกโด้ด้วยเป็นไงเออเอาสิ
ตัดอันนี้ให้ด้วยเนี่ย
อ่านี่นี่ดูดูไหนตัดตรงไหนนะ
เนี่ยตัดตรงนี้ออกให้หมด
เออตัดไปให้หมดนะเข้าใจนะเข้าใจนะ เอาเอาแล้วไง
ไม่รู้ตัวอะไรจิ้งจงจิ้งจกจิ้งจง
เทพเจ้าซาบอก เจอรังนก มันไม่มีแล้วมดขึ้นเต็มรังเลยอ๋อมันตาย
อ๋อขี้กระปอม
โอ้ขี่กระปอมบ่ขี่กระปอม
ขี้กระปอมพี่หลัง ขี้กระปอมหรือตุ๊กแกวะเอาขี้กระปอม
กระปอมปอม
นี่ตรงนี้จะได้เป็นผักมุมผักสวนครัว
อ๋อตรงนี้เข้ามุมพอดีเลยนะลากก่อนลากก่อน
อ๋อ
มดมด มดเยอะ ระวังมดระวังมดเต็มเลยเนี่ย โล่งแล้วโล่งแล้วมันไม่มีตัวแล้วในรังอ่ะไม่มีตัวแล้ว
เอาไว้หน่อย
คือความต้องการเมียคือต้องการแบบให้มันขึ้นแต่มันเตี้ย
ให้มันพุ่มเตี้ยๆแต่มันไม่ใช่เป็นพุ่มเตี้ยๆไงตัวเองต้องเข้าใจมันด้วย
อ่า
แล้วทำไงให้มันขึ้นสูงนี้เหรอ
ใช่นี้แหละ
ตัดอันนั้นออกให้เรียบร้อยก่อน
โอเค
ตัดออกให้เรียบร้อย
ทำไปคนสวนทำไปอ่า พังเลย
ยัง
อันนั้นอะตัดออก
อันไหน
ข้างกันนั้นจะทำเวิร์กคือข้างใน
อันนี้แต่งไหม
พี่พี่เสนอให้ลองดูสักต้นหนึ่งก่อนว่ามันจะแตกไหมเพราะถ้าเราตัดปึ๊บหมดเลยถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นอีกนี่ต้องต้องลงใหม่เลยนะ
มันไม่ตายหรอกเชื่อไปดิ
มันไม่ตายแต่มันไม่แตก
กลัวมันไม่แตกไง
เพราะว่า
อ่ะแล้วถ้ามันไม่แตกมันจะเอาอะไรหายใจอ่ะ
ถ้าถ้ามัน ใช่
แต่มันก็ต้องแตกอยู่ดีเชื่อเขา
ถ้ามันแตกอ่ะมันจะแตกขึ้นมาอย่างนี้มันจะไม่แตกข้างๆ
เออส่วนใหญ่จะไม่เห็นแตก
ถ้าข้างๆมันแตกมันแตกไปนานแล้วเราดู
อ่าแล้วก็ตัด
ไม่ถ้าไม่งั้นอ่ะตัดอย่างที่พี่บอกอ่ะพอตัด
ตัดขึ้นมา
ตัดต้นใช่ไหมเราบากมันไว้หน่อยบากเหมือนแบบให้ยอดมันโผล่ขึ้นมา
มันจะขึ้นเหรอ
ก็ไม่รู้ไงก็เลยอยากจะให้ลองสัก
ก็ไม่มีใครเรียน
เออ
เกษตรกรรมมาเลย
นั่นน่ะสิอืม
อันนี้คือเดาเดาอย่างเดียวไง
เอาลองดูเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนด้วยโอ้เก็บยอดผักติ้วนะเก็บหมดแล้วเหรอได้เยอะเปล่า
เยอะอยู่นะ
ไหนวะ
นี่
<laughs> เอาไปทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปตำน้ำพริกแล้วก็จิ้มน้ำพริกปลาทูนะ
อ๋อกินกันพี่มาดู
ค่ะ
อื้อหื
อืม
อ
อร่อย
สรุปเอาไง
เดี๋ยวกันไกลแต่งเอาพี่
ไม่ไม่ลองดูสักต้นหนึ่งก่อน
มันก็ไม่ขึ้นมาเลย
ไม่ก็นู่นไงที่เผื่อลองนู่นสักต้นหนึ่งแล้วก็
บอกแล้วคิดว่ายังไงมันก็ขึ้น
เออ
ถ้ามันแตกขึ้นบอกก็ตัดให้มัน ให้มันตัดจนตัดจนมันตายหมด มันถ้ามันจะไม่พยายามหายใจก็ปล่อยมันตายไปเลย
ถ้าไม่รู้จักขึ้นใช่ไหม
เออ ช่างช่างมันดิ
ไม่ก้อยสั่งไม่ก้อยสั่งบอก
ไม่ไม่ค่อยโหด ไม่ต้นไม้อะ
ไม่ไม่ได้พูดถึงผัวเราพูดถึงต้นไม้ เราต้อง
เนี่ยเนี่ยกรรไกรเรายังดีกว่ากรรไกรจ้าง
คือต้นไม้งอกไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้
เออ
เออหน่วยก้านขาแข็งเนาะ
คืออะไร
อ่ะ
หน่วยก้านดีพอ
อ่าก็นี่ขาแข็งหมดแล้วยืนตาเป็นขาแข็งหมดแล้วเนี่ย เมื่อกี้แม่ก้อยบอกเดี๋ยวคนจะหาว่าแม่ก้อยโหดก็ถ้าไม่โหดจะเอาอยู่เหรอเน่
นี่นอกจากรับตัดหญ้ารับปลูกต้นไม้ด้วยไหมอ่ะ
รับครับ
<laughs> รับครับ <laughs> เมื่อกี้ต้นละพันอันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
ต้นละหมื่น
ต้นละหมื่น <laughs> จะซื้อต้นละสามร้อยก็ค่าปลูกต้นละหมื่นเด้อจำไว้
โอเค แล้วนะ
<laughs> เออ
แก้ว มา
เออ
มันลงงี้จริงเหรอ
<laughs> เต็งจะเฉาะหมดเลยก็ได้อะเฉาะกลางถุงก่อน ไม่ใช่ ก็ก็เล่นเนาะเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนัก อ่ะ
อันนี้
เอาออกครับ
อ่า
ทำให้มันแตกไปเลย
ทำเป็นปะเนี่ย
ใช่แล้วนั่นแหละ
เพราะเพราะ
ฮึ ระวังมีดเอ้ยระวังบาคมด้วย ปลูกเลยจะเสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้วเนี่ย
เย็นแล้วโอ้
อะไรเจออะไร
ซ้อมซ้อม
โอ้โห
พอดีเบ๊ะ
สุดยอด
เอาเอาวัชพืชออกก่อน
ซ้อมก่อนสิ
เอาวัชพืช
ต่ำไปไหมควรจะอยู่อย่างนี้
เมื่อกี้ดีแล้วเธอกบเลย
เอาเลย
ใช่ครับ
จ้ะ
อ่าดีโอเค
โอเค
นี่พี่
ใกล้มาเบิ่ง
นี่มีปฏิภาณด้วยนะ
ใช่
หมอ
มอส
หมอ
เลวไหลจริง
ผ่านผ่านไป ผ่านผ่านไป
เออต้องบีบบีบเอา
นี่
ใช่ใช่ใช่นิดนึง
อ่า
โอเค แล้วดินเก่านี่เราก็กบกบนิดนึงวะเอาอีกถุงไหม
กบหน่อยก็ได้
อีกถุงไหมพี่
อีกถุง
ตกลงเป็นพันธุ์อะไรนอกจากมันเปรี้ยวแล้วเนี่ยมีชื่อพันธุ์ไหม
ก็น้ำดอกไม้ไง
น้ำดอกไม้
อ๋อกินสุกก็ได้เนาะดีเลย
กินสุกก็ได้กินเปรี้ยวก็ดี
อืม
ถ้ากินเสาก็จะมีเวลานานนิดนึง
อืม แล้วแต่พี่เทิร์นบอกแล้วแต่
แล้วแต่ทีนี้เราอ่ะต้องเอาดินอันนู้นไปทิ้ง
มันต้องกบด้วยนะ
โดยการใส่
เอาไม่กบเหรอพี่
กบด้วยดิ
ไม่กบ มันดินเหนียว
เอาเหรอ
ดินเหนียวนานลงเลยแล้วไม่เอา
ไม่เป็นไรนะ
ไอ้
กบกบไปหน่อย
กบไปหน่อย
กบไปหน่อยนึงพี่ให้มันเสมอเสมอหน่อย
ใช่มันจะได้แน่น
ไม่งั้นเอาขี้ควายลงก่อนไหม ให้มันมีอาหารหน่อย
ขี้ควาย เอาเหรอขี้วัว
อืม หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนรังเกียจนะเนี่ยเนี่ยบอลเขาชอบ
แต่ก่อนตอนเด็กกับพ่อพ่อพาไปกลางทุ่งเงี้ยแล้วไปไล่เก็บมาใส่
อืม
อ่าพี่ควายว่ามันหอมนะขี้วัวขี้หมูว่าไม่ไหวขี้หมูเหม็นมาก
ใช่พี่มันต้องอัดหน่อย
ต้องหักตรงนี้
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
รูปเลย
จ้ะ เขาบอกไหมอ่ะกี่ปีถึงจะมีลูก
ประมาณสามสิบปี
จริงๆ จริงๆมันมันก็มีแล้วครับเหมือนเด็ดออกไป
อืมนี่เตยต้องซื้อปุ๋ยเร่งลูกมันด้วยนะถ้างั้นนะได้กินไวแน่เม็ดน้อยๆเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
โอเค
แล้วก็เอาดินเหนียวลง
นี่ก็เอาดินนั่นกบหน่อยนึง
จ้ะ
ก็วิธีปลูกอันนี้ก็อย่าลืมนะครับค่าจ้างไปปลูกต้นละหมื่นนะ
ถ้าตัดต้นละพัน
อันนี้มันอัดไม่ได้ไงถ้าอัดปุ๊บน้ำมันจะไม่ลงเดี๋ยวที่เหลือเราทิ้ง
เรารดน้ำไหมพี่
ลดครับ
ลดลดเออ ผ่านนะ
โตไวนะลูกนะ
โตไวโตไวนะ
แห้งๆมาจะได้เด็ดไปกิน
<laughs> เนี่ยแล้วทำขี้ควายเปียกแล้วใครกล้าจับยังไง โอเค
เออ
ก็ได้แล้วทีนี้เราก็เอาดินเก่าไปทิ้ง
จ้ะ
จริงไม่ต้องไปทิ้งอะไรอย่างกบนี่
นี่อยู่นี่
นี่ไงรดน้ำไปแล้ว
ถ้าไม่เอาไปทิ้งเลยจะทำไง
นี่ไงกบนี่เลยเนี่ย
อ๋อแล้วข้างๆหุยปลูกแป๊บเดียวมีใบเลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
สุดยอดแล้ว ขบวนการลื้อลื้อเกี้ยง น้องบอกลื้อได้ลื้อเลยพี่พี่อันจัดให้
เรื่องรื้อขอให้บอก
เราจัดเลย เออเรื่องลื้อขอให้ปรึกษาพี่ได้
อันนี้คืออะไรเนี่ยตู้อะไรเนี่ยตู้อบ
อันนี้มันคือตู้อบลมร้อน
ตู้อบเบเกอรี่
ใช่บอลบอลพี่มีอะไรจะให้ดู
อะไร
อยู่ไหนเนี่ยขี้อยู่ครับ
ฮะ
น้องบอกขี้อยู่ครับ
ขี้อยู่ อ๋อไม่จะเรียกมายก
อยาก
อ่ะมาเดี๋ยวเรามา
ยกออก
ยกเอาไปตั้งไว้มุมนู้นก่อน
เดี๋ยว
มุมฝั่งนู้น
ไอ้เครื่องอบอ่ะ
เอานะจะได้ทำใส่ไฟด้วย
ตู้อบพอดีเลย
โอเคไป
ไป
อ่าเดี๋ยวค่อยๆมาทำ
มามุมนึงเห็นไหมเรียบร้อยอ่ะแพงนี่มังกรเนี่ย
สี่ห้าหมื่นได้
ใหญ่กว่าที่บ้าน
สี่ห้า
อยู่นะ
เราอีกนะใช่ที่บ้านเราอันเล็กนิดเดียว
หมื่นอ่ะ อืม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ใช่ไหมไม่เหลืออะไรแล้ว หมดแล้วแหละ
หมดแล้วครับ
เหลืออะไรเหลือนู้น
เหลือนู้นเราต้องเคลียร์ให้หมดพี่
<laughs> เหลือแต่นู้นเดียว
เออเราต้องเคลียร์ให้หมดอ่ะ
เอออ่ะงั้นก็ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับKhuKan Channel ด้วยนะครับ
อ่า
นี่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมฝากKhuKan Channel แล้วก็ซาบอนเกมกากทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย